ครับตอนนี้
พดหัน
ก็
น้องหมวยมา
แล้วให้พี่โหน่งชาช่าเซ็นเป็นที่ระทึกนะฮะ
ระลึก เพื่อนๆถ้ามีกล้องนะฮะมีโทรศัพท์มือถือช่วยบันทึกภาพตรงนี้ด้วยนะ
เรารับจำนำนะฮะ
พี่นงบอกว่าเอาวอแหวนหรือออ่างหมวย
อะไร พี่โหน่งพี่โหน่ง
ถ้าถอดหมวกเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะพี่หรือน้อง
แต่ผมมองว่าเป็นหมอปลานะครับ
นี่ใครอายุมากกว่าใครเนี่ย
ผมมากกว่าครับ
เหรอกี่ปี
10 ปีครับ
10 ปีแล้วตอน10 ปีนี่ อยู่ใครอ่ะ
มีไหมบอกเลยบอก
มีป่ะ
ขอรบกวนถอดแมสนิดนึงแล้วก็จะได้รู้หน้ารู้ตาแล้วไม่พูด
รบกวนถอดแมสนิดนึง
เรื่องอะไรล่ะ
พระต้องอยู่วัดไง
อ๋อ
มีเพื่อนเจ้าสาวใครจะให้เรียกใครอ่ะ
น้อง
แล้วไปเจอกันยังไงอะครับเป็นสะดุดกันไง
พี่โหน่งน้องจอย
พระอาจารย์มา เอาเขาก็สมกันดีนะ หน้าตาเขาก็สมกันดี ดีนะมันอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้
ภารกิจพี่โหน่งพอดี เพื่องานผมโดยตรงเลยขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงเลยครับ
จริงๆอยากอยู่ถึงเย็นเลยไงไม่มีใครนึ่งซาลาเปา ไปเปิดโรงแรมไหม นี่คือเสียงใครนะ
หมอ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
สงสัยนึกว่าถวายพระ
รถแล้วก็บอกทางใช่ไหมใช่หนูป่ะกับน้องเนี้ยเอาแบ่งคนละ50 บาท
ความเห็นใจ ก็สั่งจะมีโอ้10เลยเท่าไร ขอใจเรายิ่ง
นี่คือเสียงจากของใครฮะ
ไหนเนี่ย อันนี้เหรอ
ใช่พี่มันหล่นลงมา
เหรอ
ทุกวันมันปีนไม่เคยหล่น พอวันนี้งานแต่งมันหล่นลงมาเลย
ลงมาเลย
ใช่ไม่เคยหล่นนะเนี่ยถ้าใครยืนอยู่ใกล้มัน อาจจะร่วงพี่โหน่งแซวไม่เลิก
ที่นี่ป่ะ
ที่นี่ฮะ
ที่นี่เหรอโอ้โหมีบุกยันบ้าน
ที่